การเน้นเสียงที่คำว่าที่นี่สื่อถึงความรู้สึกของการอยู่ในสถานที่หนึ่ง และทำให้เกิดความรู้สึกถึงความสำคัญอย่างแท้จริง การใช้คำว่าที่สุดในการสื่อสารถึงความยอดเยี่ยมซึ่งสร้างความตื่นเต้นและแรงดึงดูดให้กับผู้ชมได้ นอกจากนี้การถามชื่อผู้พูดและการตอบกลับซ้ำจะช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง และเชื่อมโยงกับผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ชมถูกกระตุ้นให้สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับข้อมูลและวิดีโอใหม่ๆ ที่น่าสนใจ พร้อมกับคอยติดตามเนื้อหาที่หลากหลาย การอัปโหลดวิดีโอใหม่มีแนวโน้มเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งผู้ชมสามารถคาดหวังที่จะได้พบกับเนื้อหาที่น่าสนใจเช่นเดิม เราขอขอบคุณผู้ชมที่ติดตามและสนับสนุนช่องซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้สร้างเนื้อหาและผู้ชั่วโมง การสมัครสมาชิกช่วยให้ผู้ชมสามารถติดตามเนื้อหาใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง และไม่พลาดทุกวิดีโอที่น่าสนใจ ช่องที่เสนอเนื้อหาที่หลากหลาย เช่นมีกอและลาลาสคูลมักจะมีความน่าสนใจ และสร้างความบันเทิงให้ผู้ชั่วโมง การสนับสนุนช่องผ่านการสมัครสมาชิก ช่วยให้ผู้สร้างสามารถพัฒนาและปรับปรุงเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต